สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนพอกันดีเนาะกับพ่อหวันพี่น้องเอ้ยสบายดีตอนเช้าๆพี่น้อง <coughs> วันนี้ก็พ่อหวันก็พักผ่อนพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดมีในคู่ของไอ้น้องพรเพิ่นมานำนำให้น้องพรไปเสงไปสอบพี่น้องเอ้ยเออเพิ่นมาฮอดเฮือนพี่แหละอ่าผู้ที่เห็นพ่อใหญ่พงมา <coughs> เนี่ยพ่อใหญ่พงกำลังมามาพี่มาพี่ไปไสมา
ว่าไปยา
ในคู่มานำน้องพรมานำน้องพรนี่ไปเสงน่ะไปเขาไปหาเราเจ้าคือบ่ให้น้องพรไปโรงเรียนซะนะ
ไปแล้ว
ฮะ
ไปแล้ว
เนี่ยในคู่เรามานำแล้วให้ข่อยพาลงไป
เออ
อืมมาสบายดีพี่น้องก่อน
สบายดีพี่น้อง
อืมไปเพิ่นมานำน่ะจะได้บ่ได้ไปโรงเรียนไปนำไปเสงน่ะเจ้าได้บ่ได้ขึ้นห้องเลยน่ะเออเราให้ข่อยพาลงไปข่อยว่าโอ้ย
มาน้ำลูกชายได้เลยนะ
อืม
ครับเพิ่นเข่งบ่
เชงแล้วบอกอยู่จะวานนี่ผูกไป
เออ
อืม
เพื่อนำมาให้แน่
ไปนำมือเสง
เดี๋ยวไปไปเอาไปส่งให้แน่
ว่าแนวใดบ่เข้ากงบัดนี้
อืม
ขอขอเจ้าสองมือไป
เออให้ไปส่ง
ขอขอสองมือเดี๋ยวก็บ่ไปอีกวันนี้นะเดือนเก้าผูก
ไปหับมาเด้อ
ผักเลยเหรอ
ไปไปหับมาพี่โลดไป
เออ เอาไปโรงเรียน
มาเสียงน่ะ
ใน
เลยเด้อ
ในคู่มานำพี่น้องเอ้ย
มานำพี่น้องเอ้ย
เออไปโรงเรียนเลย
<laughs> ในคู่มานำน้องพรไปเสงไปสอบ
เพิ่นสิสอบขึ้นห้อง
เออ
โอ้
เด้
ย
ขนาดโอ้ยขอว่าขอบใจหลาย
เอา เมื่อวานนี่นั่น
เพิ่นดีได้นี่ได้เพิ่น
ขาดเพิ่นเลยซะโอ้ยเห็นได้ได้ข่อยสิให้คะแนนเข่าเห็นได้สิได้ขึ้นห้องเฮียนกัน
เราดีอะไรเรา
อืม
หาก็ได้เฮียนน่ะ
มานำเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
เส้นได้ซะ
นี่อันนี้รอ
นายครู
อันผู้หญิง
อัน
เฮาดีอะไร
น่ะใครในผู้หญิงน่ะเก่งแน่ได้เฮียนอ่านเป็นแน่
ลองน้องท่องกันบ่
แพะทองทอง
เออเฮาสอนกูมือ
เออไทยแน่การละเอียด
สิบ่เป็นติ
น้อย
อยู่ห่วมเฮานั่น
นานกว่าหนังสือ
สบายดีพี่น้อง
อ๋อสบายดีพี่น้อง
อืม
สบายดี
คันอยู่ห่วมเฮานั่น
สบายดีเด้อพี่น้องเอ
อ่า อันนี้กันใน้คู่เพิ่นมานำ
ย โดยมานำเอาเท่าอันคำ
มานำลูกศิษย์
ทางคำพร
พร
<laughs> มาเอาลูกศิษย์ไปสอบ
มานำมาลูกศิษย์ไปสอบดีอะไรโรงเรียนเพิ่น
สั่งมาอัน สั่งมานำมังทอง
น้องท่องก็บอกอยู่เด้บอกพ่ออยู่เด้
บอกเลยว่าอันแม่ครูเพิ่นยังมาไปว่ะโอ้ยบ่ได้ว่ะเออรุ่นเดี๋ยวข่อยสิไปนำลูกศิษย์
เมื่อวานนี่ก็บอกได้
อืม
ข่อยก่อนขาดผู้เดียวเท่านี้เด้อสั่ง
เออเราอยู่เนาะ
ข่อยก็จะให้มันลอยเนาะ
แม่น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 
ก็เลยมาตัดสินใจมามา นั่นนั่นเด้ออย่างเมื่อได้บัดนี้น่ะ
อ่าขอบใจหลายขอบใจหลายโอ้ยโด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 ย
เพิ่นไปส่งอะไรใจเด้ อ
อันนั้นเราหัน
โดยโดย บ่ได้สิไป
ไปส่งให้ท้องนะใครแน่บ่เฮียนหนังสือหนังแส
น้องท่อง
เออใครแน่ใคร
ใครได้เฮาสอนอยู่กับเฮาเลยใครสะอาด
อืม ใคร
อืม
สะอ้างเกลี้ยงกวางเมดเสื้อผ้า
ตัวหนังสือก็ใครแน่
อันนี้
เรามือเอาลูก
อืม
เราไปนำลูกแล้ว
เราเด้พ่อใหญ่พงนั่น
อืม
เมื่อเอาลูกแล้วให้เมื่อเอา
โอ้ยเราก็กระเตอะกระตะเนาะเราก็จักสิว่าแนวใด
อ้าวหูย
เออ
<laughs>
แม่กับพี่บ้าอยู่ว่ามัน
ให้ขนอกก็ให้ซะ
แม่เอ้ย
พ่อเอ้ยพ่อจะน่ะรออยู่บ่ลูก
แม่นะเขาปลูกไว้ได้แม่แม่ทอง บ่รอด
บอกให้มาให้แม่เน่มาเฮียนให้มันจบปห้าลูกเอ้ยคือแม่อยากให้
เออให้ยังเราให้จบปห้าเนาะ
อยากให้เจ้าอ่านได้เขียนเป็นมาไปเข้าห้องจักรโรงงาน
เออ
เออ
พอได้เป็นข่อยหมู่ก็พอได้ทดได้แต้ม
แม่นแม่นเอ้ย
พอได้เขียน
แม่นๆ
แม่น
ชื่อตัวเองเป็นแม่บอกนะ
เออ พอเขาบ่คิดตัวเงินคิดตัวคำเนาะไหลเงินไหลคำนะนะ
อืม อันนั่นแหละ ว่าเว้าน้ำเพิ่นว่าโอ
อันนั้นเฮาสอนทอง้เขาสอนนั่นนั่นแหละ
ย
เฮาสอนน้องทองนะ เฮาอีต้นคนไล่โอกาสเนาะแม่เนาะ
แม่น
สิให้นี่อันยังก็เลี้ยง
อีต้นแล้วลูก
ส่ำอ่านออกเขียนได้ก็โอเคอยู่จบปห้าเนาะ
เอา คิดจังไดก็อ่านออกเขียนเป็นระยะเฮาก็ถือว่า
อืมจบปห้า
อืม
ทำบุญไป
ยังอีกปีหน้ากับป
อะนะ
ปสามปสี่ปห้ายังอีกสามปีพุ่นนะ
ปสาม
อืมสามปีก็ยาเฮียนไปอยู่ไป
อืม พอดีเขาใหญ่
เอา
เฮายัง
นะ
มันก็ใหญ่ไปนำได้บัดนี้
ใหญ่ไปนำมัน
อืม
เจอไปนำแล้ว
อยู่ร่วมเฮาก็ฮู้จักความอยู่
สอนเอาเด้อ
สอนเอาเอ้ยเอ
สอน
สอนเอาเด็กๆน้อย
้ย
สอนเอาแล้ว
หากเบิ่งแย่งอยู่นำกันนี่แหละมันไปโรงเรียนก็
อืม
อืม
บอกก็สอนกัน
ไปโรงเรียนก็ทั้งแถวเบิ่งอยู่ทางพี่แล้วเบิ่ง
ขาน้อยก็สอนคือกัน
เออทางนั้นก็
สอนได้ขา
เอาพุ่
<laughs>
น้อยนับตั้งแต่การกินกินแต่ให้รู้จักบอนทิ่ม
นทางเขา เออสอนอะไร
เออให้ทิ่มถ้ามันไหนมีกระต๊อกขี้เหงื่อทั้งขี้เหงื่อต้องไปทิ่มใช่บ่แม่นสิกินแต่ทิ่มไปตัวที่บ่เอา
อ่า แม่นแหละสอน
มันบ่สะอาด
แม่น
เออ
ต้องสอนให้สะอาดสะอ้างเนาะ
หายเด้อมื้อเช้านี่หายเฒ่านึงน่ะบ่จื้อมีนักเรียนผู้หนึงบ่จื้ออันผู้เอามาแต่โรงเรียนเอกชนน่ะ
อันนั้นน่ะเพิ่นว่าว่า
ลูกนางตูนน่ะ
หมู่น่ะแกล้งเพิ่นว่าว่า
อืมบ่จื้อก็บ่จื้อแท้คันกินได้ทิ่มเปิ้งโลด
หมู่ตีเพิ่นว่าฮะ
เบิ่งว่าแม่ครูเสร็จระเบียบเบิ่งบาทหนึงว่า
อืม อีนั่นน่ะให้มาให้มาว่าหมู่เฮาตีเฮานายครูก็ยังบ่แพ้แต่มันตีเขานายครูว่ะ
สัญญากันอยู่เด้ว่ะ อืม เท่ มื้อเช้านี่ก็ตีสิตีพวกเขาเนาะ
ติ
นักเรียนปห้าโอ้
<laughs> คนใหญ่บ่
ยโอ้ ฮะ
ใหญ่บ่
สิบเก้าปีสิบปีนี่แหล้วนักเรียนปห้ามันเก่งเนาะ
อ๋อ
เออมันดื้อนักเรียนเออ
มันเด้อ
อ๋อ
เด็กน้อยสิบปีเนาะ
โอ้สิตีคนในครู
เรียงเลยว่าสัญญากันมาในไหนชุบเจ้าชุบเจ้าเข้าระเบียบเองเด้อว่ะคันกินแม่บอกเธอหนึ่งสองเธอสามเธอแล้วเธอที่สี่ให้เฮ็ดแบบใดแม่ครูบอกว่าให้เอาปากคาบเอาไว้จื้อบ่คันพวกลูกว่าอยากพวกลูกสัญญาเองได้ว่าพวกลูกว่าบ่ให้เอามือกะเก็บให้เอาปากคาบ ให้กินถิ่มใส่ว่ะ
อืม
บ่อยากคาบไปเท่านะมันสั่นตีบ่
ผู้เพิ่นก็มานำเอาพี่น้องเอ้ย
เราสัญญาเองด้วยกันเบิ่งเมื่อก่อนเด้อ
อันเนาะพอดีเพิ่นเจอพ่อใหญ่เจอพ่อใหญ่พงแล้วก็
โดยโดยโดยขอบใจหลายๆเด้อ
ให้พ่อใหญ่พงเราไปนำเอาน้องท่อน้องพร
น้ำแหละบ่น้ำ
นำเอาไปสอบยามบ่ได้บ่ได้เลื่อนชั้นกับเขาเออ เพราะว่าน้องน้องพรเราบ่ได้ไปโรงเรียนจักมื้อน่ะ
วัน
อ๋อมื้อวาน
เซ็งเลยซะ
อ๋อมื้อวานนี่ก็บ่ได้ไป
เซ็งเซ็งเซ็ง
เสียงสองมื้อเนาะ
โดยมื้ออื่นอีก
อืม โอ้ขอบอกขอบใจหลาย
โดยโดยโดยขอบใจ
จ้าๆๆๆๆเมื่อวานนี้เราไปบ่
แต่คนบ่
โอ้ย
บ่ไปบ้านนี่ค่ะ
ก็บอกน้องน้องทองก็บอกอยู่หมู่บ้านนี่ว่าอีพ่อบอกบอกไอ้พรไป เสียงเด้อว่าซั่น เสียงได้จักมื้อได้พักเด้อ
เซ็งเบิดอาทิตย์นี้แต่ก็ปิดดอก
โอ
เดือน้เก้า
อ้าวขอบใจขอบใจขอบใจ
ขอบใจขอบใจ
เจ้าๆๆตอนนี้เรากำลังไปนำ
แฮะ โดยโดย
ลูกชายเรา
โอ้ยข่อยจักทางลงไปน้ำแล้วข่อยเห็นแต่ไปเฮือนพ่อหวันนั่นแหละไม่น้อยแล้ว
โอ้นักเรียนรุ่นนี้ แม่น <laughs> นักเรียนรุ่นนี้ต้องมานำในครูต้องมานำเนาะ <laughs> หลังจากที่ว่า <coughs> พ่อใหญ่พงมา บอกหลวงพ่อไปโรงเรียนเพิ่นไปเพิ่นไปสอบเลยพี่น้องเอ้ย ผมว่าก็ลงมา ถามพ่อใหญ่พงว่าเป็นหยังคือหลวงพ่อคือบ่อยากไปโรงเรียนน่ะนะ ลงมาฮอดแล้วพี่น้องบ่เห็นละ ไปทางไหนล่ะ โอ้ ไปทางไหนมา อ่าทาน บ่ทันใหม่เบิดบ่น่ะ ฮะ หลวงพ่อ ไปแล้วที่จะไปส่งบ่หรือจังได
ต้องโรงเรียนเหรอ
เจ้าว่าไปส่ง เอาแล้วบ่เราได้ถีบไปบ่
ที่มันก็ใช้รถไป
อ๋อใส่เอาเอารถจักรยานใส่รถไป เป็นหยังคือคือบ่เพิ่นบ่ไปมื้อนี้น่ะ
โอ้ยมันลุกไฟแล้ว
มันตื่นสวย
อืม
โอ้เอาเลยสามมื้ออีกสองมื้อแล้วพ่อใหญ่พงต้องให้ไปนี่บ่
เออ
เพราะว่าครูว่าสอบ เป็นมื้อสอบมื้อเซ็ง ขอเอาสักสามมื้อสามมื้อแล้วก็สิพักเฮ็ดหยังกินเนี่ยน่ะ
ก็แกเฮ็ด
แกงเห็ดห้วยเห็ดออกติ
เฮ็ดนั่นเลย
เห็ดขาว
เฮ็ดข้าวเฮ็ด
โอ้ได้หลอกกระเจียวเอ้ย เออเห็ดบดเห็ดขาว
อืม
ใส่ปลาแดกแล้วบ่นี่
ย่างท่านใช่
เอาแกงใส่หน่อไม้อีก <laughs> หน่อหน่อไม้จักจืดบ่จืด
ย่างสมัยสองสามเดือน
นี่แต่ให้เราไปแล้วผมมื้ออื่นก็ให้เราไปนี่บ่
ไป
ให้เรานอนแต่หัวค่ำเนี่ยไป อันนี้ ครูเพิ่นไอเดียร้อนเพิ่นจะมานำนั่นน่ะ
เออ
แม่นบ่ล่ะ เพิ่นว่าอยากให้ เขาเนี่ยเรียนจบป ห้า อย่างน้อยก็จบป ห้าซะอ่านออกเขียนได้ก็แม่นความเล่าอยู่หรอก
เอาเลย
เนาะ
เอาเลย
เอออ่านออกเขียนได้ไปเฮ็ดขายของขายไปเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ก็ยังว่าคิดอะไรยังได้ แม่นความเล่าอยู่ อันนี้บักเขือก็ปลูกแล้วนี่เห็นบ่ นี่ นี่ เอ้ปลูกบักเขือกินนี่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 ซ้ำจนสิกินพ่อใหญ่พงเลยนี่ ฮะ พุ่นเอ้ย ว่าปลูกหลายต้นนี่ขายก็ได้เด้ปลูกขายก็ได้เด้พ่อใหญ่พงเลย บ่ได้เก็บเด้ นี่เด้ก็ต้นอันนี้เรา นี่เบี้ยก็ยังอยู่ขยายออกขยายออกนี่ เออหั่นนี่ ระวังงัวเข้ามาเรียบร้อยนี่ โอ้จะเอารถจะมาฮอดจะเอา หารถถีบขึ้นรถรถรถไปส่งรถบ่ไปยังลวนเด้อบ่ <laughs> แล้วก็อยากให้เพิ่นไปสอบเลยให้ขึ้นห้องขึ้นชั้นนั่นแหละพวกเอ้ย
เออ
วันนี้ก็บ่ก็ต้องกินเนาะ
โอ้ยาก
เครื่องปลาของน่ะ มีเห็ดมีหอนมีหยังเราก็เจียวออกแล้วใช่ผม
เออเราเกี่ยวจะไปหาพอได้กินแล้วดิ
โอ้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเตาเราเด้ เตาถ่านเราเห็นว่าก็ได้ ควรตรวจตรวจแล้วก็ไปใส่บ่ได้เฝ้าแต่เตาถ่านนั่นเลย โอ้ทางนี้เราอุดเลย เออพ่อใหญ่พงแล้วก็สร้างเห็ดนะ นี่พี่น้อง ในเติบ โอ้มันแปลวสองหู อ่ะโอเคพี่น้อง คลิปนี้ผมก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะขอบใจทุกไลค์ทุกเมนพี่น้องขอบใจทุกกำลังใจ โอเคคลิปหน้า เจอกันพี่น้องบ๊ายบาย